ไม่ดีกว่าครับ
ไหนๆก็ เหรอ
ก็คือผมก็บอกอะไรที่ผมจะช่วยเหลือได้อะไรที่ผมส่งเอกสารอะไรช่วยได้ผมก็ช่วยได้ครับ
อืม
ในฐานะที่เขาก็เป็นเหมือน เป็นเพื่อนกันเคยให้ผมทำงานให้ยังไงครับผมก็ช่วยได้แต่จะให้ผมไปออกหน้าทำคดีแบบ10
อืม
กว่าวันนี้ผมไม่เอาแล้ว
อืม
ไม่เอาแล้ว <laughs> ผมก็เริ่มจะเดือดร้อนแล้ว
อ่ะอย่างเมื่อเช้านี้ไปบอกเขาว่า
ครับ
พี่ตั้มผมไม่ทำแล้วนะ
ผมพูดเรื่องอื่นๆไปก่อนฮะสักพักหนึ่ง
พูดยังไง
ก็ถามก็ไล่ข้อจริงมาว่าพี่39เนี่ย เล็กคนขับรถพี่เนี่ยเขาไปบอกพี่อ้อยหมดแล้วนะสารภาพหมดแหละว่า
ว่าไปเอาเขามา20 ล้านผมไปนับเองเนี่ย
ใช่ เราเสร็จแล้วก็ยังใช้ให้เล็กเนี่ยไปนั่งที่บ้านพี่อ้อยเพื่อดู
อืม
ต้นทางว่าพี่อ้อยเนี่ย ทราบเรื่องหรือยังอะไรรู้ตัวหรือยังผมก็ดูจากข่าวนะครับ ผมบอกเอ้าไอ้เล็กมันพูดขนาดนั้นเลยเลยมันโกหกแล้วพี่ยุทธผมไม่รู้แล้วมันโกหกไม่โกหก
โอ้โห
แต่สังคมเขาเชื่อกันไปแบบนั้นหมดแล้ว
ไอ้เล็กกลายเป็นคนเลวอีก
ใช่
ไอ้เล็กชั่วไปอีก
เขาพูดอย่างนั้น
มันไปโกหก
ถูกไอ้เล็กโกหกพี่
ไอ้เล็กชั่วไปอีกแล้ว
ผมบอกผมไม่รู้หรอกแต่มันก็เป็นพยานปากหนึ่งอ่ะ มันก็เป็นพยานปาก